ทรงพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิต ทรงปกครองไพร่ฟ้าประชาชน ณอาณาจักรสุโขทัย ได้รุ่งเรืองพิศาล ไม่เคยจางจากสุโขทัย และตลอดไป
ดี <laughs> เอาตัดตัดตัดเอานิดหน่อย
พ่อขุนรามคำแหง ขึ้นครองราชสมบัติเป็นองค์ที่สามแห่งอาณาจักรสุโขทัย พระนามของพระองค์ ทรงแสนยานุภาพยิ่งนัก เรายังจำได้ดีว่า เมื่อครั้งพระองค์ทรงเยาว์วัย ได้ร่วมทัพกับพระบิดา พ่อขุนศรีอินทราทิต เข้าสู่ยุทธสมรภูมิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เปิดไว้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปคอยไว้กัน เอาลงมาข้างบน เอาลงนี่ ตั้ง เออ
ขุนสามชนเจ้าเมืองชอน เข้าตีเมืองตาก ในการต่อสู้ พ่อขุนศรีอินทราทิต ขับช้างทางซ้าย ขุนสามชน บายมาทางขวา ขุนสามชนรุกเข้า พ่อขุนศรีอินทราทิตเรียกทัพ โอรส ใส่ช้างเข้าขวางไว้ และ กระทำยุทธหัตถีกับขุนสามชน จริงสิ เรายังจำได้ดี ถึงบรรยากาศแห่งชัยชนะครั้งนั้น พระยุพราช
ทรงประกาศจารจารึก ลงบนแท่นศิลาอันยิ่งใหญ่ ข้อความต่างๆเหล่านั้น เปรียบประดุจสะพานทอดให้สายธารแห่งอารยธรรม หลั่งไหลผ่านมาไม่ขาดสาย ทรงจารึกว่า
พ่อกูชื่อศรีอินทราทิตย์ แม่กูชื่อนางเสือง พี่กูชื่อบานเมือง และพระองค์ ก็เสด็จออกมาว่าราชการ จากทางเหนือ ใต้ ตะวันออกด้วยเจ้าเมือง ไม่เก็บภาษีจังก่อน พระราชา ผู้ทรงดำเนินตามรอยพระพุทธองค์ จะทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกผู้ยิ่งใหญ่ บ้านเมืองสงบสุขลงได้ เพราะพระบารมีธรรม และคำสั่งสอน ของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
เป็นความสงบสุข จึงอยู่ที่การเดินทางสายกลาง ไม่ตึงและไม่หย่อนจนเกินไป คือความพอดีนั่นเอง
ธรรมะ หรือพระพุทธวจนะ สดับ